อืมโอเค
ค่ะ ลุงคะเห็นว่าลุงไม่ได้คุยกับแม่นานวันนี้เป็นวันแรกที่เจอหน้ากันได้ทักทายกันหรือว่าพูดคุยไหม
ครับ คือเบื้อง เบื้องต้นเราก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปทักทาย เพราะว่าเราเกรงว่าเราจะไป อ่า ก้าวก่ายการทำงานของทางอัยการ
ค่ะแล้วหลังจากวันนี้ที่ขึ้นศาลแล้วถือว่าเป็นนัดแรกของคดีน้องชมพู่มีความรู้สึกกังวลอะไรไหมคะ
ครับ ก็ ตอนนี้ก็เป็นการสืบนะครับ พยานของปากแรกก็คือคุณแม่ เราก็ต้องดูว่า อ่า การให้ปากคำต่างๆ มันจะพ่วงมาถึงเราตรงไหนยังไง ก็ต้องให้ทางทนายท่านเก็บข้อมูลต่างๆ
แต่ว่าในส่วนคดีก็คือตรงเนี้ยทางทางลุงก็แบบยืนยันว่าตรงนี้คือ
ครับ ยืนยันครับ
ค่ะ
ทั้งลุงแล้วก็ทั้งป้าแตนด้วยนะ
อยาก ค่ะ
<laughs> เพราะว่ากล่าวหาสองคน
อยากให้แบบพูด อะไรนิดนึงในเรื่องที่ตัวเองตกเป็นผู้ต้องหา
ครับ ฮะครับ
ก็อยากให้ อ่า สังคมอะนะครับที่
อ่าได้ สัง
พูดหน่อย
อ่าได้ได้ให้สังคมอ่าให้สังคมว่ายังไงฮะ
ว่าไงคะคำถาม
ครับจะถามไงครับ
ให้สังคม
ที่
ถามป้าแตนได้ครับ
ลุงกับป้าตกเป็นฝ่ายจำเลยในคดีนี้ค่ะอยากให้เปิดใจนิดนึงว่ายังเชื่ออยู่ไหมแบบเชื่อมั่นทั้งในทีมทนายเชื่อมั่นทั้งหลักฐานไหมว่าตัวเองยังคงแบบเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ค่ะ
ครับ
ค่ะในกรณีนี้เนี่ย วันนี้นะคะที่เราได้ฟัง น้องสาวพูดแล้วก็น่าจะสิ่งที่เราเชื่อมั่นมาตลอดก็คือเชื่อมั่นในตัวของเราเอง เชื่อมั่นในความที่เรา รู้ว่าเราไม่ได้กระทำแล้วก็ เชื่อมั่นจากทีมทนาย ที่ดูเราก่อนที่จะรับงานเราอยู่แล้ว เชื่อมั่นในสิ่ง ที่เราคิดว่า มันเป็น อะไรที่ถึงแม้ว่า จะมีคำพูดพวกนั้นคือจากครอบครัวจากอะไรเนี่ยทำให้เราต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย แต่สิ่งที่เรายึดมั่นอยู่ทุกวันนี้ก็คือ ความจริง ที่มันเกิดขึ้นเราไม่ได้มีส่วนร่วมรู้เห็นแม้แต่น้อย ทุกวันนี้เริ่มจากวันนี้ไปก็คือการพิสูจน์ ให้สังคมได้เห็น ว่าสิ่งที่หลายๆคนเข้าใจเนี่ย บางทีเรามองแค่ข้างนอกอะ มันทำให้หลายๆคนเข้าใจผิดเข้าใจอะไรไม่ได้แต่ว่า เริ่มจากวันนี้ไปนะลุงกับป้าแล้วก็ทีมทนาย เราจะมาพิสูจน์ความจริงว่าลุงกับป้าไม่ได้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องรู้เห็นกับ การเสียชีวิตของน้องชมพู่เลย
อืม ขอบคุณ
ครับ
นัดต่อไปก็คงเป็น
วันที่เก้าสิงหาครับเก้าสิงหาก็นัดสืบพยานทั้งวันทั้งวันเหมือนกันนะครับ
วันที่เก้าสิงหา ค่ะ
เพราะคดีนี้ท่านจะนัดไว้ทั้งวันเลยเช้าถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
เก้าสิงหาเนี่ยน่าจะเป็นประมาณกี่ปากอะคะ
สี่ปากก็คือต้องสืบพยานของโจทก์ผู้เสียหายหรือโจทก์ร่วมที่หนึ่งคือคุณสาวิตรีนะฮะสืบต่อวันนี้เพราะยังสืบไม่จบ
ค่ะ
โจทก์อ่าได้ใช่ครับคุณสาวิตรีกับคุณพ่อนะสองปากซึ่งความจริงนัดวันนี้วันที่สามสิบนะฮะ แต่ว่าสืบได้ปากแรกยังไม่จบเลย
อ๋อ
ท่านก็เลื่อนไปสืบสืบคดีต่อด้านหน้า
กว่า
เข้าใจว่าน่าจะจบภายในวันที่สามวันที่เก้าสิงหา
ค่ะ ค่ะ
เข้าใจทั้งวันนะครับ
ค่ะ
เช้าจนเย็น
อา
น่าจะจบได้
ค่ะกว่าจะถึงทางเราก็คงประมาณพฤศจิ ประมาณช่วงนั้นใช่ไหมคะ
ธันวา
ธัน
พฤศจิพฤศจิกหรือธันวาแต่ศาลท่านนัดเดิมไว้แล้วครับเขาจะนัดไว้แล้วท่านนัดไว้ล่วงหน้าไว้แล้วว่ากี่นัดกี่นัดโจทก์กี่นัดจำเลยกี่นัดนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ก็ ก็ยังก็ยังยัง สาเหตุการที่จะอาฆาตมาตร้ายฆ่าแกล้งกันได้ ท่านก็ยกตัวอย่างได้ไว้สามสาเหตุเท่านั้น
ค่ะ
คือการแย่งอำนาจบาตรใหญ่การแย่งที่ทำกิน และก็แย่งคู่สังวาส ครับคนจะโกรธจะแค้นกันถึงฆ่าแกล้งกันได้ก็น่าจะข้างในกันเองเอง คำถามก็คือว่าการถ้าน้องชมพู่ ทำให้เสียชีวิตไป จำเลยผมจะได้ประโยชน์อะไร ในชันสูตรพลิกศพก็ไม่พบการกระทำชำเราไม่พบการแม้กระทั่งกระทำร้ายกับร่างกาย นะครับส่วนการแย่งประโยชน์กันก็ไม่ได้มีถึงขนาดนั้นพี่น้องปรองดองรักใคร่กันดี ครับ
ขอบคุณ
ครับครับครับ
สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ครับ สู้ๆนะครับลุงพล
สู้ๆนะคะ ทุกท่านนะคะขอบคุณ
ทุกคนก็ให้กำลังใจลุงพลป้าแตนนะครับ
ลุงป้าไปด้วยกันนะคะ
เราจะไปดำน้ำเมื่อใดปะ นี่คือการแถลงการนะครับผม
อ่า
วันที่เก้าวันที่เก้าสิงหา เก้าสิงหาต่อไปครับ
พรุ่งนี้อ๋อลอตเตอรี่ขอให้ขอบคุณมาก
พรุ่งนี้ไปไหนป้า
บางพี
พรุ่งนี้ไปไหน
กลับที่กกอก
โอเคกกอกครับพรุ่งนี้ครับชัดเจนครับกกอก
ทนายต่อ
เก้านะครับเก้าสิงหานะจ๊ะ
เก้าสิงหาเนาะ รอบต่อไปนะครับ ยายรองก็ กอดให้กำลังใจลุงพลนะครับ
เป็นกำลังใจให้ลุงเด้อ
โอเคนะครับ ก็ ทีมยูทูบเบอร์เราก็ให้กำลังใจลุงพลนะครับ ในการ พูดคำว่าสู้ๆนะครับผม
นะครับแม้ว่าจะ เรื่องราวต่างๆ
อ่าคุณยายจำลองเป็นไงบ้างคุณยายจำลองก็กอดให้กำลังใจลุงพลนะครับ อืม
ความเหนียวแน่นของยูทูบ
นะครับ ยูทูบเบอร์ของเรา ทุกคนก็ เป็นกำลังใจให้กับลุงพลนะครับ อย่างอุ่นหนาฝาคั่งเลยวันนี้
ไหวไม่ไหวคือ
อ่า
มัน มันจะมันเมื่อยครับมันเมื่อย ก็เลยหายใจแรงเมื่อก่อนก็วิ่งเลยนะที่ตอนนี้ติดขัดในการฟัง
อาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ เอ่อของผมก็ยังไม่ได้ขึ้นไลฟ์เลยนะครับผม พอดีโอ้โหลุงพลออกมาไวนะครับ ก็เลยไม่ได้มีโอกาสได้ขึ้นไลฟ์เลย ก็ไลฟ์ให้กับหนูนาเลยนะครับผม อ่าสู้ๆนะครับสู้ๆลุงพลสู้ๆทุกคนก็ให้กำลังใจนะครับอ่า เราไปดู
ไม่มือนะ
ยาหนิงอ่ายาชีนะครับผม ยาชีอยากจะคุยอะไรอ่าเราไปดู
วันที่เก้าอีกครั้งหนึ่งพรุ่งนี้ไม่มีนะคะ พรุ่งนี้ไม่มีนะคะ
มันแน่นท้องหรือวันแม่
เก้าสิงหานะคะเรามาเจอกันอีกครั้ง
วันที่เก้าสิงหาใช่ไหมมาเจอกันอีกครั้ง
เจอกันอีกทีวันที่เก้าสิงหานะครับผม
วันที่เก้าสิงหา
ทุกคนก็ยัง อ่ะ เชฟยัน
ครับผม
เป็นยังไงบ้าง
ว่าวันนี้ก็
หลังจากทนายท่านแถลงแล้วแล้วก็ลุงพลก็ให้สัมภาษณ์แล้ว
ครับผมก็ ดีใจครับดีใจที่ ทุกอย่างมันก็จะ มันก็จะถูกเปิดเผยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าทางนักข่าวก็ถามว่า ป้าแตน มีความรู้สึกไงลุงพลมีความรู้สึกไง คนบอกว่าผมไม่ได้เฮ็ด ซุ้มเจ้าเบิ้งไว้เขาไม่ได้เฮ็ด อ่าไม่ได้เฮ็ดฉะนั้นความจริงคือความจริงครูปรีชากล่าวไว้ครับผม
ความจริงคือความจริงนะคะ
สิ่งที่เราได้ยินทนายพูดวันนี้เราดีใจขึ้นมา
ดีใจขึ้นมาครับเพราะว่า
ดีใจขึ้นมามากๆนะคะการที่เราช่วยฝั่งที่ถูกต้อง
ครับผมก็ ก็คือตอนแรกลุงพลพูดไม่ออกเพราะว่ามันศูนย์นะครับมันพูดไม่ออก ถ้าช่องใดเอาดูดคลิปของทีมของพวกเราไปทำข่าวไม่ดีไม่ร้าย ผมฝากก็กล้องนิวตบปาก เดี๋ยวจะไปดราม่าลุงพลร้องไห้ก็ไม่ใช่เขาพูดไม่ออกเพราะว่ามันมันสูนมันอึดอั้นตันใจ เออมันจุกครับผม
เราฟังอยู่เรายังจุกเลย
ครับผมมันเจ็บกะสิทนแม่น้องมองอายบอดี
โอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ที ซี Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ